ผมชื่อก้าวครับ
ครับสมุนไพรพื้นบ้าน
และนี่จายเพื่อนชาวไทยใหญ่ของผม จายมันมาเรียนที่นี่ได้ไม่นาน มันพูดน้อย ผมก็ต้องชวนมันพูด เวลาว่างเราก็จะเล่นด้วยกัน ตกปลาด้วยกัน และนี่คือความผิดปกติของมันที่ผมเห็นบ่อยๆ จาย นายเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม เรารู้สึกไม่ค่อยสบายท้องเท่าไหร่
นี่มันก็ใกล้ค่ำแล้วนะเรากลับบ้านกันเถอะ
ไปไปกลับกัน
ไป ไม่ใจ เดี๋ยวไว้บ้านเราก่อน อันนี้ฝักเพกาที่เราเอามาจากต้นเมื่อกี้ มีแบบเผาด้วยนะ แม่เราทำมาให้อ่ะ เออรสชาติมันออกจะขมหน่อยนะ แต่คนแถวบ้านเรากินกันทั่วเลย แถมหายากมากด้วย จาย นายไม่สบายท้องไม่ใช่หรอ ลองเอาฝักเพกาไปกินดูสิ มันมีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะ เผื่อมันอาจจะช่วยนายได้ อันนี้เราอยากจะให้นายได้ลองเอาไปกินดู
อืมอืมขอบใจนะเพื่อน
นี่มันก็ค่ำแล้วอ่ะ เรากลับกันเถอะ
เก้า ปีนี้นายไปลอยกระทงที่ไหนอ่ะ
ฮะ ไม่รู้ดิ อ๋อจาย นายได้กินผักที่เราเอาไปให้ปะ
เออ เราไม่ค่อยชอบกินของขมอ่ะ
เฮ้ย ตลกว่ะ แค่ผักขมเนี่ยนะ ทำไมคนอื่นเขากินได้ นายกินไม่ได้ โคตรป๊อตเลยว่ะ
กินมันผม มากินมันผม
เออ ก็ไม่ชอบกินขมอ่ะ เป็นไรมากปะ
อะไรวะ พูดแค่นี้ก็โกรธว่ะ
เย็นมั้ง
<laughs> เออหญิง รู้ไหมทำไมวันนี้จายไม่มาโรงเรียน
อืม ได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์ที่บ้านใจ ว่าจะต้องกลับไปฝั่งนู้นด่วน อืม อะไรประมาณนั้นน่ะ
ปีน้องตะแมเขาเยา
เออเออกำปีก่อนหาเฮ็ดหยังปันให้กิน
จาย นายไม่สบายท้องไม่ใช่หรอ ลองเอาฝักเพกาไปกินดูสิ มันมีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะ เผื่อมันอาจจะช่วยนายได้ ได้ข่าวว่าจะกลับไปฝั่งโน้นเหรอ ไม่เห็นบอกกันเลยสักคำ
อืม ต้องกลับด่วนน่ะ เราขอโทษนะที่พูดแบบนั้นกับนาย
เฮ้ย ไม่เป็นไร เราก็ผิดเหมือนกันที่ทำแบบนั้นกับนาย
อืม วันนี้เราได้กินแล้วนะ ผักเพกาของนายอ่ะ ไม่ขมเลยสักนิด
เหรอ เปิดใจได้แล้วใช่ปะ ดีใจว่ะ เราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรเลยนะ แค่อยากให้นายได้ลองกินจริงๆ ฝักเพกาเนี่ย ของดีประจำที่นี่เลยนะ นานๆทีอะกว่ามันจะออกมาเป็นฝักให้เราได้กินอะ เออ เรามีของฝากมาให้นายด้วย มีผลไม้และกับข้าว แล้วก็ฝักเพกา นายลองเอาไปให้ญาติๆฝั่งนู้นนายได้ลองกินดูนะ รับรองอร่อย วิว่าแต่เราเอาฝักเพกาเนี่ยไปทำกับข้าวกินกันเถอะ มามามากินข้าวกัน เนี่ยยำฝักเพกาสูตรเด็ดของยายเราเลยนะเนี่ย
อืม อร่อยจริง อร่อยอร่อย นายลองชิมน้ำพริกถั่วเน่าของเราดูสิ
เฮ้ย กลับไปฝั่งนู้น อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่เพื่อน
อืม ไว้เจอกันเพื่อน